สวัสดีท่านทุกท่านนะวันนี้ผม Snooker Gamer เก้าศูนย์เก้าในเกม Minecraft นะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทำฟาร์ม Piglin ในเกม Minecraft ผมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ย โอเค วันนี้ผมจะมาสอนทำฟาร์ม Piglin กันนะคือฟาร์ม Piglin เนี่ยปกติเราก็ต้องโยนทองและแลกของกับมันแบบอย่างช้าๆซึ่งมันมันไม่ได้ช้ามันช้ามากแล้วจนกว่ามันจะโยนให้เรานะ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่จะทำให้เราแลกของได้เร็วขึ้นนะหลายเท่าตัวแล้วโอเค ไปดูวิธีทำกันเลยนะ โอเควิธีทำก็ให้ ทำการทำอย่างนี้นะ แล้วมีไป แล้วกดย่อง แล้วก็มีกดย่องนะครับใส่ hopper ลงไปนะครับ โอเค เมื่อใส่ hopper ลงไปแล้วนะให้ทำการเอากระจกมาทำเป็น มา มาล้อมรั้วนะครับมาล้อมรั้วแบบเนี้ย โดยเหลือช่องหลังไว้นะครับ และใส่ไอ้นี่ลงไปเขาเรียกว่าอะไรวะ dropper ลงไปในแนว ในแนวนี้นะครับ แล้วก็ทำการใช้ observer เอาด้านที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าลงนะครับ และทำอย่างนี้ให้มันเกิดเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ โอเค เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้านะครับ นะ เอาสวิตช์ออกมานะครับ ให้ถอดนี้นะครับ ทำอย่างนี้แล้วก็ดึงกลับมา อย่างนี้เพื่อเป็นการเปิดปิดสวิตช์นะครับ เข้าใจไหมเนี่ยเวลาเปิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะใส่อันนี้ปิดนะครับ อ่ะน่าจะน่าจะเข้าใจกันผมคิดว่า แล้วก็ใส่ นั่นตามไป redstone อย่างนี้ ไฟนะแล้วรู้ว่ามันกระพริบไหม อ่ะตอนนี้วงจรก็ทำงานแล้วนะครับ อืม ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ วาง sticky piston ในแนวนี้นะครับ แล้วก็กดสวิตช์ดู ต้องให้ทำงานสองอย่างพร้อมกันเลยนะโอเค เมื่อทำงานสองอย่างพร้อมกันนะให้ทำการ วางนี่ลงไปเขาเรียกว่าอะไรฮีบลงไปแล้วลองดูใหม่ ให้ทำงานพร้อมกันนะเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะขั้นตอนต่อไปนะให้ทำการใส่เออเดี๋ยวเอาของเก็บก่อน ชิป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  ให้ทำการเอารางรถไฟมานะ เป็นรางรถไฟแบบ power rail จะดีมากเลยนะ ถ้าให้เป็นปกตินี่ผมอยากบอกว่าผมบอกเลยนะอย่าเนี้ยไม่แนะนำให้ทำนะ แล้วก็ระวางรถไฟอย่างนี้นะ ลงมาใน สักระยะหนึ่งแหละ แล้วก็ปักครับหน่อยชึบ แล้ววาง แล้วก็หา Piglin มานะครับ ตอนอยู่ใน survival นะครับ ให้คุณนะใส่หมวกทองคำนะครับ หรือว่าทำอะไรก็ได้รอบ Piglin มาฝั่งนี้นะครับ อะไรของแกเนี่ย บอกเลยผมไม่เอา แล้วก็ทำการโรยทองไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องโรยเยอะนะครับ โรยที่หนึ่งชิ้นก็ได้ แล้วก็วาง แล้วก็รอ Piglin มานะครับ เมื่อ Piglin มาติดกับนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะเราก็ดันไปนะ ระหว่างที่มันถือทองสามารถยันดันมันแบบโดยที่ไม่ขัดขืนเราได้นะ และเมื่อมันนั่งแล้วนะครับ ก็ดันมันนะปึ๊บ เข้าไปข้างในนะ แล้วมันก็จะเข้าไปในนั้นอย่างแบบ เดี๋ยว นี่มันเลยเว้ย ไป ไม่เข้าเฉยเลยอะไรเนี่ย เดี๋ยว Piglin บ้า โอเค คือก็เนี่ยทำอย่างนี้แหละ แต่ทีหลังนะผมเนี่ยทีหลังเอาบล็อกกันอย่างนี้ด้วยนะผมลืมผมลืมคือเอาบล็อกกันไม่ได้หลังว่าทีหลังโอเค แล้วก็เอา Piglin ใส่ลงไปนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวถือจะเป็นตัวถือดาบหรือตัวถือธนูไม่หน้าไม้หน้าไม้ก็ได้นะครับ และปิดหัวด้านบนด้วย กระจกก็ได้ เพื่อความสวยงาม นี่นี่ก็จะได้แคปซูล จับ Piglin แล้ว เรียกชื่อที่น่าเกลียดเลย Piglin ชอบเนี่ย ก่อนก่อนจะก่อนจะก่อนจะเปิดใช้งานฟาร์มนะครับ ให้ เปิดไปก่อน ใส่ชื่อให้ Piglin นะครับ โอเค ก็คือ subscribe นะครับ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ แล้วก็ปิดนะครับจึ๊บ แล้วทำการเปิดเครื่อง เดี๋ยว ลืมใส่ทอง ในนี้ให้ใส่ทองคำไว้ด้วยนะด้านหลังนี้ ใส่ไป ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ คือเท่าไหร่ก็แล้วก็กดเปิดใช้งานฟาร์ม แล้วทีนี้ Piglin ก็จะให้ของเรารัวๆนะบวกกับจำนวนทองที่มาเรื่อยๆนะเห็นไหม จะให้รัวๆเลย มันจะให้ Piglin จนกว่าทองจะหมดนะ แล้วก็นั่งดูแบบฟินนะฟินนะผมชอบมากเลย นี่ ให้ไม่หยุดเลยนะครับ ทองอาจจะมีเล็ดลอดเข้ามาในนี้บ้างนะก็แต่ก็ สามารถไปใส่กับคืนน่าจะเล็ดลอดออกมาน้อยมากเลยนะ เนี่ยของก็จะอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะค่อยไล่เก็บใส่หีบไปเรื่อยๆนะ หรือว่าคุณจะไปเก็บเองก็ได้นะ คืออันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ คือมันคือเอาจริงมันก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม และหรือว่านี่คือจริงอะมันคือพยายามกัดจำนวนทองอย่าให้เยอะจนเกินไปและอย่าให้น้อยจนเกินไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับให้ค่าให้คิดให้คุณอะคิดว่า ให้มันให้มันแลกของนานไม่ถึงห้านาทีเดี๋ยวว่าถ้าห้านาทีอะไอเทมจะ respawn นะครับ เนี่ยทีนี้มันก็จะให้รัวๆแบบรัวจริงๆเลยนะท่านผู้ชม รัวมาก ดูดิให้รัวมากเลยครับ ทองเล็ดลอดออกมาบ้างนะครับ นี่จะให้แบบรัวแบบมากๆเลยท่านผู้ชม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบนี้ก่อนแล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบนี้ก่อนนะ